นะคะครูแจ๋มเลิกกันเดือนกว่าๆอ่านแชทเขาค้างไม่ตอบเมื่อวานมาส่องสตอรี่นะคะ การที่เขามาส่องสตอรี่ เขาแค่อยากรู้อยากเห็น แล้วเวลาเขาส่องถ้าเราเหมือนเดิมเขาก็จะแบบ แบนปากแล้วก็มองบนเบ้ปากมองบนแล้วรู้สึกว่า ดีแล้วที่กูทิ้งมึงแต่หากวันนี้ เขาดองแชทเราแล้วเขามาส่องสตอรี่แล้วปรากฏว่าเราสวยขึ้น เรารวยขึ้น เราหน้าที่การงานดีขึ้นแน่นอนว่าเขาจะตื่นเต้น แน่นอนว่าสมองเขาจะตีความไปเลยว่าหรือเรามีผัวใหม่แล้วหรือเรามีคนคุยใหม่แล้วเมื่อเขารู้สึกว่าเขามีคู่แข่งเขาจะรู้สึกอยากได้เราอีกครั้งค่ะมนุษย์มี nature การหวงก้างค่ะ ส่องไม่ได้แปลว่ารัก ส่องแค่เสือก ส่องแค่อยากรู้ว่ากูเนี่ยชีวิตกูเนี่ยไปถึงไหนละ ดังนั้นค่ะ ถ้าอยากให้เขากลับมา ต้องพัฒนา product ต้องพัฒนาเราเนี่ยพัฒนาตัวเองเนี่ย ทุกวันนี้ เราเหมือนขายกล้วยทอดอะเนาะทุกวันนี้เราห่อกระดาษหนังสือพิมพ์หรือเราแบบ ขายกล้วยทอดเหมือนกันแต่เราแบบพัฒนาหีบห่อให้มันดูแบบน่าซื้อให้มันดูแบบเป็นกล้วยทอดเงินล้านหรือเปล่า ถ้ายังห่อหนังสือพิมพ์ ยี่สิบบาทกูก็ไม่ซื้อ แต่ถ้ากล้วยทอดอะใส่หีบห่ออย่างดี อันละร้อยกว่าบาทกูก็ยอมจ่ายค่ะ เข้าใจไหมคะ